ยังไง
อนาถ
นี่บอกครับ
มันไม่เหมือนขึ้นเขาครับ อ๋อนี่นะครับทางเข้านะครับ เห็นปะ
มันบอก
นี่จอนี้ก็ได้ โอเคครับปัญหาใหญ่มากครับคือ เขาให้ใส่รองเท้าผ้าใบกับถุงมือนะครับ
วัดที่ออกข้างกูมา
แต่ผมอะไม่ได้เอามาครับ <laughs> ดูเลย อีเฟื่อมอันนี้ก็อีเฟื่อม แล้วเรามาไกลด้วยนะครับเรากลับไปเอาไม่ได้นะครับ เราก็เลยเศร้ากับเขานะครับคู่ละ40 บาท โอเค
โมก็เลยอ่านเลยกูมาแบบกระทันหัน
มากระทันหันครับก็ต้องทำใจครับดูแต่ละคนก็อีเปิ่ม โอเคครับ <laughs> เยี่ยมแม่งดูตลกมาก โอเคครับเราก็ซื้อถุงมือนะครับมันต้องปีนเสือกนะครับเราต้องเอาถุงมือขึ้นไปครับเดี๋ยวค่าเข้าเราไปดูครับว่ากี่บาทครับ เขาบอกว่ามันสูงชันมากนะครับไม่รู้จะ เหนื่อยแค่ไหนนะครับแต่ว่าเขาว่าทางขึ้นนี้ประมาณกิโลหนึ่งได้ <laughs> กิโลนี่หมายถึงขึ้นนะครับไม่ใช่ลง ไม่ใช่แบบเป็นทางแบบเรียบๆนะครับเป็นบันไดเหล็กอ่ะ ก็ ใครที่มานะครับจะคิดว่าจะมานะครับอย่าลืมเตรียมถุงมือมาด้วยนะครับแล้วก็เกิดผ้าใบ แมสด้วยนะครับแมสต้องจำเป็นมาก แล้วก็อีกหนึ่งเลยครับ ต้องไปลงทะเบียนผ่านแอปด้วยนะครับ เวลาเราลงทะเบียนเนี่ยมันจะมีเวลาบอกด้วยครับว่าจะขึ้นเวลาไหนครับมันจะมี10 โมง 11 โมง แล้วก็9 โมงครับส่วนมากเขาจะขึ้นรอบเช้าครับรอบบ่ายไม่มี เที่ยงเนี่ยไม่มีละ
รถจอด
ผมก็เอาเป็นรอบ10 โมง 11 โมง
รถจอดเลยคุณมา
เออว่ะ ส่วนภูคอกเนี่ยผมไม่รู้ว่าจะได้ไปไหมครับเพราะว่าเห็นป้าเขาบอกว่ามันปิดนะครับ เราก็ไม่ได้ไปภูคอกเราก็เลยมา ถ้ำนาคากันเลย โอเคครับเราเดินมาถึงจุดคัดกรองแล้วก็จ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วครับ ดูด้วยว่าจะเอาอะไรมาแย่ดังเราหรือเปล่า
โอเคผมเมื่อกี้นี้ผมก็วัดผ่าน เสร็จสิ้นนะครับผม แล้วก็รอ ตรวจก่อนนะครับผม
อะไร11 โมง
11:14ค่ะ
11:14สมมติว่ามาลงอยู่นี่ได้ไหมครับทันไหมครับพี่
คะ
สมมติว่าบ่ได้ลงผ่านแอปนะครับ
ถ้าไม่ลงผ่านแอปคือเข้าไม่ได้ค่ะต้องรอกดจองให้ได้ก่อนถึงจะสามารถลงทะเบียนขึ้นได้
ต้องจองผ่านแอปเท่านั้น
ต้องกดจองก่อนนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
มีค่าเข้าครับ
แล้วก็ลงทะเบียนขยะต่อค่ะ
โอ้ลงอีก
ขยะเลยนำขวดน้ำขึ้นไปกี่ขวดขนมกี่ห่อลูกอมกี่เม็ดลิโพ M100 กาแฟ
บ่มีแต่น้ำครับ
นับทุกอย่างนะคะที่เป็นทานได้
ที่เป็นขยะ ที่เป็นขยะเนาะ
โอ
ชิ้นเดียวครับมีแต่ขวดน้ำครับ
้
โอเคมีน้ำเนาะ
นี่ครับ
น้ำขวดเดียว
ขนมลูกอมห่อ
ไกด์เราอยู่ตรงนู้นเลยเด้อ
ไกด์ก็มี โอเคครับเราเน้นๆนะครับก็คือเราต้องจองผ่านแอปคิวอะไรก็ไม่รู้ครับคิวอะไร
สองครับ
พี่โอ๊ตนี่พี่ไผ่หวานนะคะ จะพาเป็นอาสานำเที่ยวเรา
ครับ
อะค่ะ
ชื่อไพหวานครับ
ไผ่หวานค่ะไม่ใช่กิมซุงเนาะไม่ใช่กิมซุงนะคะ
ชื่อจิรายุวนาครับ
อันนี้พี่ไผ่หวาน
พอดีเลยวัยรุ่นเจอวัยรุ่นวัน
เชิญครับ
วัย
นี้
ครับไป
รุ่นเจอวัยรุ่นค่ะเชิญค่ะเชิญ
สนุกแน่งานนี้
เออวัยรุ่นเจอวัยรุ่น
ไปเฮา
นะคะ
ก็ วันเด็กเขาไม่เก็บค่าเข้านะครับก็คือยกเว้นวันนี้นะปกติผู้ใหญ่20ประกันอีกเป็น10 30 บาท นะครับใครที่มาก็อย่าลืมนะครับเอา เกิดผ้าใบถุงมือมาด้วยนะครับ แมสด้วยนะ เน้นๆนะครับเป็นเม็ด
แต่ว่าพอ
ถ้าไม่มีก็ไปเช่าครับเปิดประมาณ100ครับ2 คน
ยังก่อตื่นแต่เช้าบ่
เพื่อ
โอ้ยตายกูตื่นแต่เช้ากูละเงิน ไปเฮา
ก็ต้องมีไกด์ในการนำทางด้วยนะครับ
ครับเมื่อก่อนนี้ มันมีปัญหาเยอะเมื่อก่อนครับ ก็บางคนก็ทิ้งขยะอะไรบ้างหลายอย่างไปขีดไปเขียน แล้วก็เอาเหล้าเอาอะไรขึ้นไปกินนะครับ
โอ้โห
ปรับปรุงใหม่ครับปรับ
นี่ว่าทางขึ้นทั้งสี่บ่ครับ
นี่แหละครับ
ตายครับผม ผู้ใดมีโรคประจำตัวอย่ามาเด้อ
ความดันเบาหวานนี่
เออ กูโรคหอบ เออกูโรคหอบก็ซื้อดอกกูเป็นผู้แพ้
ดันทุลังไม่เป็นไรเลยดิ
เออ
จุดแรกไม่มีอะไรมากครับเดินผ่านหิน
ไปไหนครับผม
ระยะทางกับประมาณสัก2 กิโลกว่า
รู้สึกว่ามาหานี้แล้วหิวน้ำแล้วเหรอครับ
โอ้โหครับ
นี่
กูบอกรถผู้ใดเป็นผู้หญิงอย่ามาเถอะกูบอกลำบาก
ใครมีรูปประจำตัวนะครับอย่านะครับอย่า
แฮมเบอร์เกอร์ครับอู้ครับผมแฮมเบอร์เกอร์
เคยเห็นแกมมอเกอร์หินเคี้ยวแล้วฟันผุ
กูเลี้ยงมันเอายางมาให้เกินกูไม่ให้เกินขี้ดากอะ
ตอนนี้ใส่แมสไม่ได้แล้วครับรู้สึกว่าหายใจไม่ออก
ซาลาเปาครับซาลาเปา
ซาลาเปาก็มีครับโอ้ คนอะไรมันคิดตั้งชื่อมานะ
มาครับผม ที่นี่คือ
อันนี้คือจุดสตาร์ท
เบื้องต้นนะป้า อันนี้คือเสี้ยนครับผม ดูครับ
อันนี้
พี่เขา
เรือสปีดโบ๊ทครับ
เดี๋ยว
สปีดโบ๊ท
มาครับผม
นี่ครับเวลาที่ใส่ถุงมือครับเนี่ยครับรู้แล้วครับว่าทำไม <laughs> คือไม่ให้เก็บมือนะครับ ย้ำนะครับไอ้ต้นแม่งโคตรลิงเลย
มันมีจะคนไหนครับไก่
ดึงเสียงอีกแล้ว กูไม่ถนัดเลยตอนนี้กูถือกล้องมือนึง
พักข้างในกัน
พักนิดนึงก็ได้ครับ
อันนี้คือจุดพักที่สองแล้วครับผม
จุดบี
จุดบี โอ้ my god สูงขึ้นไปอีกครับผม
โอ้ อนาถ
เขาบอกว่ามาในหามจม หามน
อนาถจังเลย
ไล่สดแม่งหลดนะกูฮะ
โอ้ยยังดอกขอเจ้าที่เจ้าทางดีๆเอาเงินมาซื้อความลำบาก จุด C จุดพักอีกแล้ว คลิปนี้ขอถ่ายยาวๆแล้วกันนะครับ มันประโยชน์มาก บันไดก็นะครับ
โอ้สูงสูงมากเลย
บันไดยังทำไม่เสร็จเลยครับ ดู ฮัลโหล สบายไหม
สบายครับผม
สบาย ปัจจุบันก็ทำบันไดจะเสร็จแล้วครับ นะครับ หลังๆมาก็บันไดอย่างเดียว
เอามันอยู่ขึ้น
เขาขึ้นไปอีก2 กิโล จากทางลาดซัน <laughs> เจ็ดเท่ คลิปนี้อาจจะยาวๆหน่อยนะครับ ผมว่า20 นาทีขึ้นนะครับหาดมาหาดนี้แล้วยังไม่ถึงเลย
ทางขึ้นที่โอ้โคตรลำบากเลยว่ะ
ใน ความเป็นจริงนะครับทางขึ้นลำบากจริงครับ
อันนี้เฮ็ดได้ประมาณนักเดือนประมาณ2 เดือนแล้วมั้ง
เหมือนในคลิปเนี่ยจะไม่ลำบากเนาะ คุณมาจริงเนี่ยผม ว่าหอบแต่ขึ้น ทางแรกแล้ว อ้าว บันไดกูสุดแล้ว นรกกูจริงเลยบัด ฮะ
หัวปลาไหลหัวปลาไหล
ปลาไหล
นี่ดิหัวปลาไหลให้ดูนี่
ครับหัวปลาไหลนะครับ
โนด
อีก1 กิโล
มากินน้ำกันเนาะ โอ๊ต
เรามาใน2 กิโลครับเหลืออีก1 กิโลเราก็ถึงแล้ว
บางสี่แม่เนาะเฮ็ด หลอดดูดเราโท
เออนี่แหละเขาเอา
เราเรือโท
ไม่กระแสน
เมียนเคลื่อนไม่กระแสนมาเลยครับ
เออไม่กระแสน
ใครที่มาหน้าหนาวหน้าร้อนนะครับผมบอกเลยครับว่าเสื้อแขนยาวเนี่ยอย่าเอามาเลย
โอ้ ย
คุณเดินมา
มาหลายปะ
คุณเริ่มหอบแล้วครับคุณจะร้อนทันทีคุณว่าคุณจะหนาวแค่ไหน
เขาว่าคือเท่านี้นะ
เหนื่อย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 อันนี้ก็มะเขียบนะครับ ดูจากความแปลกนะครับเหมือนจะเกล็ดงูนะครับ แปลกๆมากเลย ทางขึ้นเก่าครับ ดู อนาถแต่ก่อนนะครับแต่นี้เป็นบันไดละ สบายขึ้น นี่ครับวิวข้างนอก เป็นไม้อะไรไม่รู้วะ น่าจะไปก่อนน่าจะเดินได้นะครับไม้เนี่ย ที่ทางนี้ก็เป็นผานี่หว่า ไปเรือ
เดี๋ยวตอนนี้
ไททานิก ครับดูเรือครับดูเรือ
ที่แข็ง
เรือไททานิก ดูมันเหมือนหน้าโลมานะ ใช่ป่ะ
กลางแล้ว
คือ
ไปแล้วไปแล้ว
ไกลแล้วครับ
ใกล้เห็นคนมันช่วง
ตอนนี้เราขึ้นมาเป็นผาแล้วครับ
ไอ้กูสิตายแล้ว มึงพากูมาโคตรลำบากเลย วันหน้ามึงพากูมาเด้อ
คนอาจจะไม่รู้นะครับว่ามันเป็นผายังไงครับเดี๋ยวผมลงไปผมจะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ
ไอ้กันเจอเพิ่นข้างไอ้กันเจอเพิ่นขึ้นมาถ่ายรูปถ่าย
ฮะ
นิดหน่อย
โอ้โหเด็กหน่อยมึงแพ้เด็กหน่อยนะโอ้มึงนี่
โอ้ โหหุ่นทางเนี่ยผมที่ว่า
นี่9 ต่อ 9กับพี่
ตอนนี้พัง
แก่กล้าซะเลยแก่แพ้นิดหน่อยแล้ว
มันก็ถ่ายรูปไปยืนเนี่ยถ่ายรูป
ขึ้นไป
ครับต้อง
โอ้
ฮะ
ถ่ายรูปให้สอบหิน
โอ้ โหซอกหินไทยป่ะ
สาวผู้สาวมักเด้อ
ขากลับขากลับ
ถ่ายรูปให้สอบ
ไปเข้ามาถ่ายนะครับ เราเอาเน้นๆด้านบนก่อนนะครับตอนเปิดคลิปตอนนี้คลิปเริ่มยาวแล้ว
โอ้ อาปากโว้
อันว่าพาวานอน
เขานอนผาลิงเลย
พาวานอนครับเนี่ยเราถึงผาแล้วนะครับ
ครับกูใส่เชือกสีลิงนี่
ทางลงครับไม่ต้องพูดถึง
ครับกูใส่เชือกสีลิงโดดนี่ละกู
<laughs> ทางขึ้นไม่ต้องพูดถึง ตรงนี้เขาว่าอนาถแล้วครับ
จัดยังไง
อนาถจริงๆครับดูเลย
ตกน้ำตรงแคบๆเนี่ย
มันเป็นบันไดเหล็ก สีแดง
มึงอดมึงห้ามตดเด้อมึงห้ามตดเดี๋ยวไปตด
มึงลบจะ
อ้าว
อีก
มึงใช่มึงตด
ลบมัน
ไปบังคับดิ
อย่าบังคับตรวจกันนะเนี่ยเดี๋ยวดูตรวจมันครับดูตรวจมัน <laughs> ทางตรงนี้อนาถจริงว่ะ
เอาโอ้โหเขาจะเฮ็ด
มันเหมือนขึ้นผามากกว่าครับไม่ได้เหมือนขึ้นเขาแล้วครับตอนนี้ขึ้นผาทางชันด้วย
มาลงจักรยานนี่
ถ้ามีสลิงนี่ใช่เลยอู้ดากไอ้ต้น
พักรอแม่ หรือจะเดินต่อ
บัดซบ อนาถเหมือนเดิมครับทางขึ้นครับ
ตอนเพิ่นข้าทั่วมากคือประมาณเพิ่น
อันนี้เป็นซอกหินครับมีตุ๊กแกหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับซอกนั้น เดี๋ยวเริ่มเห็นวิวแล้วครับอันนี้ก็เป็นจุดพัก
อย่าสูมาหลายอย่าสู
ครับ
ว่านก็มา
ส่วนนี้ก็ซอกหิน ตอนนี้พูดอะไรไม่ได้มากครับแรงเริ่มหมดแล้ว ปกติต้องซื้อM100ขึ้นมาครับแต่ตอนนี้ลืม
นะครับเขาไปกินร้อยเขา เว้ยหมดลำบากครับ
เห็นว่า
ลำบากพอดีพักมาด้วย
โอ้ ย กูยังไม่ได้ไลฟ์หรอกกูเก็บคอ อนาถ
นี่บอกครับ
มันไม่เหมือนขึ้นเขาครับ มันเหมือนขึ้นเหว
ขึ้นเขามันเหนื่อย
เป็นหน้าผาแล้วครับขึ้นเหมือนเราปีนหน้าผา
ขึ้นเราสบายใส่ภาษาโอ้ย รัดมันก็เด็กครับมาขี่หลังขี่หลังเลย
ก็ ใครที่ดูคลิปนี้ครับ
ไปคนกันไม่น้ำให้อยู่ครับ
โอ้พี่
อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจ
ขวดเดียวครับขวดนี้
ต้องประหยัด
หัวเสียนที่3นะครับ นี่ครับเสียนที่3นะครับหัวงูพูดง่ายเลย
เอาน้ำมาด้วย
ครับ
หัวมัน
หัว เดี๋ยวเราจะไปดูตัวนะครับอยู่ข้างบนนะ ไป
เหนื่อย
เนี่ย
เป็นลม
กลับไปนี้ไป
เมื่อสภาพการแต่งตัวมาขึ้นเขาครับผม
เข้านี่
โคตรซื้อเลยเสียซ้ำสั้น
เสียงใครโซเหลี่ยกัน
อันนั้นเจดีย์ศรีบุญเนา
เอาหัน
อันนี้เป็นที่บรรจุ
โอ้ ตกไปนี่เน่าเลยเนี่ย
โมมือเดี๋ยวมันนามือได้ก็ เมื่อถึงมาอีกเขาค่อยกล่องพันแอปอีกเขา
มากลางเต็นท์ป่ะ
กลางเต้นขึ้นมาเอาใส่ หาพวกกันเกือบคอนเวิร์ตดีๆไป
โอเคครับตอนนี้เรามาถึงถ้ำนาคานะครับนี่ก็คือทางลงไปนะครับก็เขาไม่ให้ส่งเสียงดัง หรืออะไรครับตามกฎระเบียบที่เขาเขียนเอาไว้นะครับเยอะแยะไปหมดเลย ห้ามส่งเสียงดังห้ามเก็บหินห้ามจับต้องหิน อะไรต่างๆนะครับ ไม่รู้ครับเดี๋ยวเราจะลงไปที่หลังนะครับตอนนี้เราพักกัน ลงไปในถ้ำนาคานะครับ รู้ตื่นเต้นเลย
เอาขึ้นได้ที่ยางเนาะ
ถ้ำนาคาของเราที่เดินมาประมาณ2 กิโลครับกว่าจะมาถึงได้นะครับ
แอลกอฮอล์พวกเราเบียร์นี่ขึ้นมาเลย
เป็นล้มตายเนาะ
เมื่อก่อน
โอ้อย่าง แคบครับ ส่งเสียงดังก็ไม่ได้โอ้ทางนี้เป็นทางไปอีก เหรอ อ๋อไม่รู้เดี๋ยวเราไปทางนี้ก่อน โอ้โหลงยากเหมือนกันนะเนี่ย โอ้มันช่องแคบๆอย่างเงี้ย เก็บกดมา ทางนี้ไปต่อได้ไหมทางไหน โอ้โหถ้ำนาคาครับมันเป็นเกล็ดงูเลยครับ นี่ทางไปอีกทางหนึ่ง สวยสวย
เขาให้ห้ามจับนี่คนเขียนบอกห้ามจับ
ห้ามเอามือไปแตะ ตอนนี้ยังไปไม่ได้ ไหน เดินไม่ออกเลยครับ โอ้นี่ครับเจ้าที่ครับ ด้านหลังนะครับ
อันนี้ก็เลยมาถึงน้ำมัน
นี่แหละ เจ้าสัวจากกรุงเทพมา ขออนุญาตจากอุทยานจาก การประมง มือเอาขึ้นมาเอาคนเป็นร้อย
เหนืออะไร ตำนานก็มีเยอะนะครับก็ไปศึกษาเอาแล้วกันนะครับ มีทั้งเมืองลับแลมีทั้งอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด ดูชมวิว
บึงโขงหลง
นี่ นี่ก็เป็นฝั่งสกลนครครับ ครับประมาณนี้นะครับ
ทางนี้ก็ไป
ครับตอนนี้เราไป เจดีย์ต่อนะ เจดีย์ที่อยู่บนเขานะครับ
มีงูครับ โอ้หน้ามีตลอดเลยว่ะ
เจอของแปลกแล้ว
มีตลอด
อ๋อเฮ้ย
มันจะเหลืองเนี่ยเพราะใบไม้ลง
โอ้เป็นน้ำหมดเลยแบบดีเลยสร้าง
คนทางนี่ร่าง
นี่มันก็เป็นสร้างธรรมชาตินะครับ
ธรรมชาติ
น้ำมันผุดออกมาเอง มาดูครับดู บ้านเรามีอย่างนี้ก็ดีสิ ลงไปแล้วก็ขึ้นไม่ได้ครับเหมือนหลุม อะไรสักอย่างครับ คนก็เอาน้ำขึ้นมาใช้ได้นะ จุดเดียวที่มีน้ำนะครับจากที่เราขึ้นมานะ
อ๋อ
อันนี้โบสถ์ที่สองนะครับ นะ เราวงหน้าไปโบสถ์ดีกว่านะ เดินมาครับก็เจอห้องน้ำ VIP ครับห้องน้ำเปิดประทุนครับดู <laughs> สองโถ ด้านข้างไม่มีอะไรเลย หนังซ้ำติดกับถนนทางผ่านอีก โอเคครับเราไปต่อเลย <laughs> บน โบสถ์นะครับ โอ้สันมันเอาเรื่องเลย
เอาเว้ย
สะพานไม้ไผ่
อาบน้ำวะนี่
สะพานเลย <laughs> จะได้มีคนรู้เลย ถ้านาฝนอาจจะมีน้ำนะอ๋อ
ไม่ไปจ้ะ
ไหนมาแล้วเราต้องไปให้สุดครับ
โอ้นดีมีน้ำ
เราขึ้นมาแล้วเราลงไปยากนะ
ถ้าหน้าฝนมันจะเขียวเลย
โอ้ หน้าฝนนุ่งสีมาไหมครับ ใครรักสบายครับมาที่นี่แล้วครับขึ้นเขาครับสบายสุดแล้ว ถึงแล้วครับพระนะครับ เจดีย์บนเขานะครับอู้อากาศเย็นว่ะ แล้วแรกก็เหงื่อที่หายไปไม่ได้เลย ชิบหายแล้วต้น ลงมาแล้วนะครับตอนนี้ขึ้นรถมาเรียบร้อยแล้ว ก็จะพากันไปหาที่พักใหม่นะครับ จะพักที่ไหน จะไปต่อที่ไหนก็ฝากติดตามไว้นะครับ สำหรับทริปบึงกาฬในวันนี้นะครับก็ขอจะจบเพียงเท่านี้นะครับกับถ้ำนาคาแล้ว อย่างไงเลย ใครที่อยากมาครับก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมจองทางแอปด้วยนะครับไม่งั้นเขาไม่ขึ้นนะแต่เวลาปิดเปิดเนี่ยเขาก็ปิดประมาณบ่าย 2มีไกด์นำทางครับตามคลิปเลยนะครับ ส่วนภูคอก เราก็ไม่ได้ไปนะครับเพราะว่า มันค่ำแล้วแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาปิดหรือเปิดหรือเปล่าเนาะ ก็ อย่าลืมนะครับฝาก ติดตามให้ผมด้วยนะครับก็ ลาแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บาย